ท่านผู้ชมครับตอนนี้โรงเรียนที่มาเลเซียอยู่ในช่วงที่ปิดเทอมนะครับ2 เดือนทำให้ชาวมาเลเซียขนครอบครัวมาพักผ่อนแล้วก็ช้อปปิ้งหลังจากที่มีการยกเว้นยื่นแบบตม.6 ครับการท่องเที่ยวตอนนี้ถือว่าคึกคักมากเลยทีเดียวครับ มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเขามากันทีหนึ่งเป็นครอบครัวนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดสงขลาของประเทศไทยเราโดยเฉพาะที่หาดสมิหลาครับมีนักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะเลยเพราะว่าเหตุผลก็อย่างที่ว่าครับตอนนี้มันเป็นจังหวะที่โรงเรียนที่นั่นปิดเทอมใหญ่ช่วงเวลาประมาณสัก2 เดือนนะครับก็ทำให้ชาวมาเลเซียพาครอบครัวมาพักผ่อนมาช้อปปิ้งส่วนใหญ่จะมาเป็นกรุ๊ปนะมาเป็นรถบัสเลยเนี่ยแล้วไม่ได้มาคันเดียวนะ
ครับ
มาทีเนี่ยเป็น 10-20 คันโอ้โหตอนนี้เนี่ยคนสงขลาเนี่ยเดินสวนกันไปกันมาไม่รู้เป็นคนมาเลเซียเท่าไหร่แล้วนะ
โอ้โฮ ครับ
มาทีเป็นรถบัส
ครับ
ทำให้ร้านค้าตอนนี้ขายดีมากๆครับทั้งอาหารเครื่องดื่มของที่ระลึกเศรษฐกิจสงขลาตอนนี้ถือว่าคึกคักเป็นอย่างมากครับมีการไปคุยกับไกด์คนหนึ่งครับที่ นำนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเข้ามาเที่ยวที่สงขลาเนี่ยบอกว่าที่มันคึกคักแบบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งต้องบอกว่ามันมาจากการที่จังหวัดสงขลายกเว้นยื่นแบบตม.6
ครับ
ด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับทำให้คนมาเลเซียที่จะเดินทางมาเที่ยวสงขลาเนี่ยเข้ามาง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นกรุ๊ปทัวร์เขาก็จัดทัวร์เข้ามาสิครับตามความต้องการของนักท่องเที่ยวที่นั่นโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการมาเที่ยวที่พื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่แล้วก็ตัวเมืองจังหวัดสงขลานะครับในช่วงที่โรงเรียนที่ฝั่งมาเลเซียปิดเทอมตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 4 มกราคมปีหน้า 2 เดือนนะที่สงขลาจะคึกคักภาพบรรยากาศเป็นแบบนี้ฮะ
ครับ ครับ